กามินเดินทางถึงไทย ปล่อยโฮแฟนคลับต้อนรับแน่นสนามบิน เตรียมแถลงข่าวพรุ่งนี้ วันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 จากกรณีที่ Facebook ของโจมนธานีนักเขียนและวิทยากรได้โพสต์แจ้งว่าจีกามินติ๊กต็อกเกอร์และอินฟลูเอนเซอร์สาวชาวเกาหลีใต้กำลังจะเดินทางกลับมาประเทศไทยเพื่อต้องการแถลงข่าวพิสูจน์ความจริง กอบกู้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และเกียรติของลูกผู้หญิงกลับคืนมา ในวันพุธที่วันที่ 6 พฤศจิกายน เวลา 14 นาฬิกาโรงแรมแกรนด์โฟวิงคอนเวนชั่น ศรีนครินทร์ อ่านข่าวที่เกี่ยวข้อง กามินบินมาไทย เตรียมทนายพิสูจน์ความจริงหวังกอบกู้เกียรติของลูกผู้หญิงคืน ล่าสุดติ๊กต็อกเกอร์ชื่อดังจีกามินเดินทางถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีแฟนคลับของสาวกามินเดินทางไปรอรับที่สนามบินอย่างอบอุ่นพร้อมกับติดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Welcome Home จีกามินและเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Return of กามิน ซึ่งหลังจากที่สาวกามินถึงที่พักกามินได้มาไลฟ์กินข้าวเหนียวส้มตำพร้อมขอบคุณแฟนๆชาวไทยที่มารอต้อนรับกันอย่างอบอุ่น กามินมีชื่อจริงว่าจีกามิน จิกามิน สัญชาติเกาหลี ภูมิลำเนาเมืองโซลประเทศเกาหลี IG emini j TikTok @emini.j กามินสาวเกาหลีสุดน่ารักคนนี้เป็นที่รู้จักจากชาวไทยหลังจากที่แน็กชาลีได้ออกมาไลฟ์บอกว่าชอบเข้าไปดูไลฟ์ของกามินอยู่บ่อยๆ เพราะชื่นชอบในความน่ารักของเธอจึงทำให้เหล่าแฟนคลับของแน็กชาลีได้เข้าไปรับชมและติดตามกามินจนมีผู้ติดตามใน TikTok มากกว่า 200,000 บัญชี โดยที่กามินมักที่จะไลฟ์บน TikTok นั้นก็เพราะว่าเธอต้องการที่จะหาทุนการศึกษาในการเรียนต่อปริญญาโท ซึ่งเธอก็จะได้รับเงินต่อเมื่อมีคนมอบของขวัญให้เท่านั้น หลังจากที่มีแฟนๆของแน็กชาลีเข้าไปสนับสนุนกามินก็ทำให้ทั้งคู่ได้ออกมาไลฟ์คู่กันทั้งฝึกพูดภาษาไทย แลกเปลี่ยนภาษากันทั้งสองฝ่าย ตลอดจนร้องเพลงคู่จนมีโมเมนต์น่ารักๆที่ทำให้แฟนๆจิ้นทั้งคู่กันอย่างมากมาย นอกจากที่เธอจะเป็นดาว TikTok แล้วกามินยังมีดีกรีเป็นถึงนางแบบโฆษณาด้วย โดยเธอเคยได้รับงานถ่ายโฆษณาให้กับเครื่องดื่มกระป๋องแบรนด์โอลาเต้มาแล้วด้วย